Audi TT Coupe นี่ดูอัตราสิ้นเปลืองนะ ผมขับมา หนึ่งร้อย กิโลเมตร จากโชว์รูม Audi ที่ถนนประดิษฐ์มนูธรรมนะครับ มาจนถึงนี่แหละ ตัวเมืองสระบุรีครับ ระยะทางประมาณ หนึ่งร้อย กิโลเมตร โหมดที่ใช้ตอนแรกเนี่ยประมาณ สี่สิบ กิโลเมตรแรกเนี่ยใช้โหมด Dynamic แล้วก็เปลี่ยนมาใช้โหมด Efficiency ตอน Dynamic เนี่ยตัวเลขอยู่ที่ สิบหกจุดแปด และพอมาถึงตรงนี้ครับ หนึ่งร้อย กิโลเมตรเนี่ย สิบเก้าจุดสอง ทุกคนจากอยู่ราวๆประมาณ สิบเก้า อ่ะ มี สิบแปดจุดเก้า เนี่ยแช่อยู่นานมาก ความเร็วที่ใช้เนี่ยไม่เกินที่กฎหมายกำหนดครับ แต่ก็ไม่ได้เร่งมาก ขับแบบมนุษย์ธรรมดาทั่วไปครับ อยู่ประมาณ เจ็ดสิบ แปดสิบ เก้าสิบ บางช่วงบางตอนถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง แล้วแต่จังหวะรถว่าง แต่ความเร็วที่ใช้ส่วนใหญ่อยู่ประมาณนี้ครับ แปดสิบถึงเก้าสิบ ได้ตัวเลขออกมาถึง สิบเก้า กิโลเมตรต่อลิตร สำหรับเจ้า Audi TT Coupe สำหรับการเดินทางไกล โห เหลือเชื่อมากๆอ่ะ ใครได้เท่าไหร่ บอกกันมาหน่อย นี่อย่างกับอีโคคาร์เป็นไปได้ยังไงเนี่ย